ตอนนี้ครับควบไปแล้วโหระดินไปแล้วไปอยู่ตรงดินเสียเปรียบนะครับเอาตัวดีครับเข้าโค้งในไอ้หมวกกันน็อกเข้าโค้งในยังไงไอ้เสื้อหมีนำ
เฮ้ยเขามาผิดตีมป่ะวะพี่
เฮ้ยกูแบน
ตีมตีม
กูแบนกูแบน
เดี๋ยวขี่ช้าๆขี่คู่ไปเลย
กูแบน เดี๋ยวเราไปจอดก่อน ตีมนักมวยเตรียมเกงก่อน
โอ้มัน
สวัสดีครับ เฮ้ยเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อน เออ
อ๋ออ๋อถ่ายรายการอยู่
โอเค
ตอนนี้พี่พี่เข้าไปอยู่ในรายการผมแล้ว
อ้าวจริงดิ
ใช่ใช่เนี่ยเราถ่ายแล้ว
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ได้พี่เอาเพื่อนพี่เข้ากล้องก็ได้นะ
อ่ะ จะดีเหรอครับ
ดีครับพี่ เป็นความทรงจำพี่
วางไปแล้วพี่
ได้ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเจอ
ขอบคุณมากครับ
เจอกันครับ ก็สวัสดีนะครับ ตอนนี้เรางานอยู่ที่งาน SLIDETOUNLOCK ครั้งที่เท่าไหร่จำได้หรือเปล่า ใช่ครับ เราอยู่ที่งาน SLIDETOUNLOCK เราไปดูงานกันดีกว่า จริงๆ วันนี้มันก็เป็นงานแข่ง แบบวิบากอะแต่มันก็แจมๆหลายอย่าง นี่คือคนที่หล่อที่สุดในตอนนี้ จริงๆ ไอดอล สวัสดี สวัสดี วันนี้มาทำอะไรครับ
มาเมาครับพี่
ได้เดี๋ยวเจอข้างใน
ได้
อุดหนุนเสื้อน้องจอนหน่อย
ได้ครับ
เพจอะไรครับ
และกูล่าอาคายครับใน ไอ จี
ใน ไอ จี
ใช่
เดี๋ยวเอาขึ้นไว้ให้ครับ
ขอบคุณมาก
มึงดูในแบบแต่งตัวดีกว่า มึงดูในแบบแต่งตัวดีกว่า
เสื้อ
เสื้อผ้าฟิลเมกาแนะนำได้เลยฮะเข้าไปหา
ผ้าคีริ้วพี่
พาคิริวเท่เดี๋ยวนี้ต้องเป็นแบบนี้ไปติดตามได้เดี๋ยวยังไงให้น้องเข้าไปก่อนเจอกันจอนอันนี้คือ
เอาครับเอาครับ
builder ที่ดังที่สุดนะฮะ เป็น builder ที่ ติดหนึ่งในแบบว่าประเทศไทยตอนนี้เราอยู่แบบ legend นะฮะของวงการก็ว่าได้เนี่ยถ้าสูญเสียคนพวกนี้ไปอ่ะวงการจะไม่สามารถขับเคลื่อนได้อีกต่อไปสวัสดีครับวันนี้เรา กินอาหารอะไรอยู่ฮะฟิลวันเปอร์เซ็นต์อย่างพวกเราเนี่ย ไก่ไก่แซบไหมยำไก่แซบ
ยำไก่แซ่บ
ไม่แม่สอนมาไงให้กินก่อนแล้วค่อยเล่น
อ๋อให้กินก่อนแล้วค่อยเล่น
เออแล้วค่อยไปเล่นต้องกินก่อน
เล่นเล่นเล่นนี่ทำเล่นอะไร
ฮะเนี่ยไปซ้อมรถไปซ้อมรถ
ให้ตอบอีกที
โดนด้วย
คือคือจริงๆอ่ะถ้ากินก่อนเล่นอ่ะมันทำให้จุกได้นะฮะแล้ววันนี้เรามาแข่งวิบากไง
อ่า
เราอาจจะเป็นไส้ติ่งได้เราก็เลยต้อง
เลยเราก็เลยต้องกินก่อนแล้วค่อยเล่น
อ่า ดีนะกูแก้ได้เฮีย
ฟังหน่อยทำงานเหนื่อยทำงานเหนื่อย
พี่ปิน
ครับ
ตอนนี้ที่ร้านที่กาลาดมีงานอะไรบ้างพี่แล้วมีโปรเจกต์ยังไงบ้างไหมครับมีแข่งอะไรไหม
เดี๋ยวตอนนี้ ที่กำลังจะเสร็จมีเป็น เอส อาร์ Fisco คันหนึ่งแล้วก็กำลังจะขึ้นโชเวล จะเอาให้ทันบางกอกฮอตลอด ก็เหลือประมาณ
เฮ้ยผมคิดว่า
เบื่อประมาณหกเดือน
งานที่เราสิ้นปีที่เรา
ก็จะเอาให้ทันครับหกเดือนก็น่าจะเนี่ยกำลังจะรื้อรื้อลงละกำลังจะขึ้นเฟรม โอเค
ทอยไซเคิลครับ เอาอะไรไปลงครับผม นอกจากอะไร
เดี๋ยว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 ตามดูดีกว่า
โอ้ยไอ้เหี้ยถามซะตรงเลย
งวดหน้ามันไม่ขายอะไรแล้ว
เราจะทำรถ
ขายกับข้าว
เอาเราเราขายกับข้าวแทนเอาปีนี้มีรถลงไหมฮะปีนี้
ก็น่าจะมีครับ เดี๋ยวค่อยติดตามดูครับ
จัดไปครับทอยไซเคิลนะฮะอะไร เอส อาร์ และอื่นๆนะฮะเยอะแยะมากมาย
ครับ
ต่อไปครับ
เดี๋ยว
อันนี้อะไรช็อปเปอร์แคมป์ช็อปเปอร์แคมป์
ซุปเปอร์แคมป์ฮะแสงเหนือหน่อยดีกว่า
เอ
ลองลองอ่าลองป่ระธานแจ็คกี้
อ โอ้โห เอ่อก็แสงเหนือ
แสงเหนือมีอะไร
ในที่เราจะจัดขึ้นอีกก็จะมีกิจกรรมมากมายนะฮะ ก็ไปพบเจอกันที่เชียงใหม่ นะครับเอ่ออย่าลืม
ในวันที่
วันที่เท่าไหร่นะยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบสามยี่สิบสี่ นะน่าจะยี่สิบสามยี่สิบสี่หรือเปล่าประมาณนั้นใกล้ๆสองสามวันนี้ก็อยากให้ไปเจอกันเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่กิจกรรมรถอย่างเดียว
ก็รายการกูครึ่งชั่วโมงละอยู่ตรงเนี้ย ไว้ดูกันนะครับเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับ
ได้ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ อิ่มเลยนั่งแป๊บเดียว สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้เอาอะไรมาบ้างครับพี่
วันนี้เอาหมวกกันน็อกรอมา
มีกี่สีเนี่ยถ้าเป็นโมโตทีเนี่ย
โมทรงรอสามตอนนี้จะเหลืออยู่ที่เห็นเลยก็จะมีสีขาว
อ๋อมีสีขาวสีเหลืองนะฮะ
ขาวตอนนี้มีสีเหลืองขาวเหลืองแล้วก็สีแดงแบบ
ครับผมมีแดงอีกอันนึงนะฮะหลักๆเขาจะเป็นทรงนี้แล้วตอนนี้ก็มาเริ่มเริ่มมาเป็นวินเทจมีอะไรบ้างแล้วนะครับเดี๋ยวไปรอดูอีกทีนึง ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ วินเทจเป็นไงบ้างครับ
วินเทจเหรอครับ วินเทจไม่เป็นไรเลยครับ ไม่ลงเลยดีกว่า
อ๋ออ๋อโทษฮะโทษฮะเล่าเล่าถึงวินเทจสาขาใหม่หน่อยดีกว่าว่ามันอลังการแค่ไหน
อ๋อเฮ้ย
เองต้องไปดูเอง wheelspin ไม่มาทีอะรออยู่เนี่ย
เอ้าไปก่อนก็เดี๋ยวแมส
อ๋อ กูอยากได้
เอาเหรอ
กูอยากได้ความ mass ของมึง มึงพาเพื่อนมาด้วย ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมีอะไรขายบ้างวันนี้
วันนี้ไม่ขาย วันนี้มาหาเพื่อน
ไม่ถ่ายไม่ขี่ด้วย
ไม่ถ่ายไม่ขี่ด้วย
ไม่ทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวจะกลับแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อกี้เขาขี่อยู่นะ
โห
เป็นไง
แป้งล้วนเลย
เนี่ย มึงไม่รอจังหวะกู
ไปแล้วไง
มึงต้องบอกว่าเมื่อโอ้โห ถ้าเป็นร้านอื่นผสม <laughs> เนี่ยเราอะ
เนื้อล้วน ได้แล้วอ่ะร้านอยู่ที่ไหน
พุทธมณฑลสายสอง
พุทธมณฑลสายสองเปิดปิดกี่โมงอ่ะ
ไปด้วย ไม่รู้เลย เพราะว่ากูก็ปิดมาเกือบเดือนแล้ว
แล้วจะเปิดอีกทีเมื่อไหร่
น่าน่าจะเดือนหน้าฮะวันนี้
เดือนหน้านะฮะติดตามที่เพจวินเทจได้นะฮะเสื้อพวกสายมอเตอร์คอร์สนะฮะเยอะแยะมากมายสวัสดีครับเป็นไงครับฟรีสไตล์วันนี้ลงแข่ง
ช่วง ครับ ครับ
สามรอบครับ ผมขี่ตามตูดรถเล็กตลอดเลย
อัน อันนี้ผมไม่ได้โม้นะ แบบพูดแบบไม่ต้องอวยตัวเองนะผมขี่ชนะเขา
เออ ผมมาขี่ตามตูดคุณ กลัวคุณล้ม
อ๋ออ๋อ
พอล้มปุ๊บจอดปั๊บแล้วแบบช้อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนกูเห็นรถเขาขี่อ่ะคือกูท้อแล้วไอ้เหี้ยเอา Royal Enfield มาแข่งกับ Monkey กู กูก็สู้ก็เละดีฮะขอบคุณครับนานมากแล้วขอบคุณครับผมครับไปเราไปกันต่อที่ Allstate ดีกว่าฮะ Allstate เท่านั้นนะฮะยางต้อง Allstate หรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ยางต้อง Allstate หรือเปล่าครับ
ครับผม
สวัสดีครับ วันนี้เอายางรุ่นอะไรมาขายบ้างครับพี่
อ่ามี Dirt Dirtman ครับเหมาะกับรายการนี้พอดีเลย
อ่ะฮะ
เป็นยางสำหรับแข่งโดยเฉพาะ
มียางเล็ดมียางให้ดูไหมว่าแข่งเป็นยังไง
นี่ไงก็ยางแล้วนี่ก็เดี๋ยวจะใส่รถแข่งเลย
ไม่น้องจะใส่แข่งไปแล้ว วันนี้แข่งรุ่นอะไรครับติดตาม
น่าจะเป็นรุ่นเกียร์มือครับเกียร์มือ
เกียร์มือก็เห็นทยอยมากันแล้วเป็นพวก ฮาร์เลย์หมดเลยใช่ไหมครับ
น่าจะใช่น่าจะเป็นฮาร์เลย์หมดเลยครับ
เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับก็ยางตัวนี้สามารถสั่งได้แล้วใช่ไหมครับ
สั่งได้เลยครับมีถ้ารุ่นนี้มีเลย Dirt Dirtman จะมีเลย
รถผมก็ใส่อยู่ Dirtman นะฮะดีจริงๆก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ายางเป็นยังไงใครที่สนใจใส่ยางหลัง chopper หรืออะไรก็ตามแต่นะฮะสามารถมาดู Allstate ได้นะครับเป็นแบรนด์ใหม่ที่เพิ่งนำเข้ามา
แต่ว่าธันวานี้เจอกัน
แสงเหนือ
แสงเหนือครับยี่สิบสามยี่สิบสี่
เจอกันที่เชียงใหม่ครับผมบอกที่ตั้งเลยครับติดตาม
แสงเหนือ เอ่อ ช้างลงสีดอยสะเก็ดครับเชียงใหม่
หนาวชิบหายแต่ก็เจอนะครับผมติดตามขอบคุณครับผมครับไปเดินมาไปปะ
ครับ
ไปด้วย
อ่ะไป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  เราชื่ออะไรเนี่ย
คัสตอม
นี่อ่ะไปไปไปนี่เขาก็เอาของมือนี่เขาอะไรมาขายบ้าง
น่าจะรองเท้าทะเบียน ที่ขับหมวกกันน็อก แล้วก็ไม่รู้สิมันจะเป็นของเก่ามั้ง
อ่าฮะ
ของที่ใช้ไม่ได้
เอ้ยสวัสดีสวัสดีครับ วันนี้เอาก็น่าจะเป็นพวกของแบบว่าวินเทจนะฮะ เป็นพวก deadstock อะไรอย่างนี้เลยเหรอครับพี่
ก็มีบ้างครับบางทีก็ของสะสมเนี่ยครับที่จะเล่นกันวินเทจวินเทจเงี้ยก็
เห็นมีรองเท้ารองเท้าอเมริกาด้วยครับ
ใช่อันนั้น not deadstock เลยครับ new stock เลยครับโมโตสามที่นิยมอะครับ
อ่าโมโตสามเขาเล่นกันตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่ขายอยู่
ก็หมื่นกลางๆไปปลายแต่สภาพครับพี่แล้วแต่ความสมบูรณ์ครับ
ดูดูสภาพใช่ไหมฮะ แต่อันนี้เหมือนสมบูรณ์มากนะน่าจะประมาณหมื่นกลางใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับประมาณหมื่นห้าครับพี่ครับ
แล้วมียี่ห้ออื่นนอกจากเบลในยุคนั้นบ้างไหมพี่
ก็มีพวกอาร์เธอร์พวกอะไรพวกเนี้ยฮะอาร์เธอร์แต่วันแต่วันนี้เป็นงานวิบากก็เลยเอาพวกโมโตมา
อ๋อพวกอาร์เธอร์ฟูเมอร์อะไรพวกนี้ใช่ไหม อ๋อเราก็เลยเอาของให้มันถูกถูกละถูกหน่อย รู้จักไหมแบรนด์เนี้ย
มูนไออะ
เรารู้จักมูนไอด้วยเหรอ สวัสดีครับ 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 มูนไอเก่งไหม
เก่ง
ตอบตรงๆเมื่อกี้ตอบว่าอะไรตรงนู้นน่ะ
ฮะ
มูนไอเก่งไหมขับรถอ่ะ
เก่ง
อ๋อ เก่ง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปแข่งด้วยใช่ไหมครับพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเจออาจจะไปเจอกันของห้านะฮะ เดี๋ยวมีงานแข่งของสุดตีนใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวไปดูนะครับ เดี๋ยววันนี้รอรอเขาทำรถอยู่นะครับ เดี๋ยวเขาจะน่าจะเอาไปแข่ง อยากแข่งรถไหม
ไม่ไม่ไม่นะ
เออไม่ก็ไม่ ไปไหนดีไปไหนดี
ไม่รู้สิ
เราเดินไปตรงนู้นไหมเราไปเดินดูกันเรื่อยๆนะฮะ รายการเป็นกูเป็นหนูน้อยคู่อีจู้ไปแล้วนะ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เอามาแข่งหรือเปล่าครับพี่ มาจากไหนพี่
บางแสนครับ
อันนี้ได้รางวัลบ้างหรือยังครับ
ได้แล้วครับ
อันนี้ได้รุ่นอะไรไปครับพี่
ที่หนึ่ง Enduro ครับ
โหแล้วได้อะไรอีกไหมครับ
ที่ที่สองรุ่นบวกไฟฟ้า ครับแล้วก็น่าจะที่สามซ้อนสอง
ซ้อนสองยังได้เลยเหรอ
ได้ได้
ผมก็ลงแล้วรุ่นนั้นน่ะตามใครไม่ทันเลย
ที่ที่ที่ผมออกมานำคันแรกเลยแล้วรถดับอ่ะ
อ๋อแล้วกลับมาชนะนะ
ใช่แล้วก็ไล่มาเรื่อย
โอ้พระเจ้า สู้สู้สุดๆอันนี้แข่งเองเลยใช่ไหมที่ได้รางวัลทั้งหมด
ๆแข่งเองครับ
เดี๋ยวไปดูกันใหม่พี่
เชียร์รุ่น ดับเบิลยู อาร์ Open เลยพี่
จัดไปพี่เดี๋ยวดูครับเจอกันครับเจอกันครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เอาอะไรมาขายครับผม
เอาเสื้อครับ
อันนี้เป็นแบรนด์อะไรครับพี่ present ได้เลยครับ
ไม่ไม่มีแบรนด์ครับ ก็ทำมาเป็น
เป็น handmade ตัวเองเหรอครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีมีกี่ลายบ้างครับพี่
มีลายนี่ลายเดียวนี่แหละครับ
อืม แล้วถ้าจะไปตามไปซื้อนี่ได้ที่ไหนบ้างครับพี่
อ่า ตามไปที่ Facebook ครับ
มี Facebook มีเพจชื่อเพจอะไรครับพี่เดี๋ยวผมแท็กไว้ให้พี่
อ่า J R U E Y D K E A W O N ครับ
ได้ครับเดี๋ยวไปติดตาม
จะรวยดีแค่อ่อนครับ
ไปติดตามคอลเลคชันใหม่ๆได้ครับเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้นะครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่ครับ พี่อย่างเท่เลยอะครับ พี่อันนี้รถพี่ทำเองหรือเปล่าครับ
อ๋อก็ทำกับปู่ที่พี่รู้จักครับผม
พี่ครับแล้วถังแล้วถังพี่ทำสีเองเหรอครับ
ถังที่ทำเองเลยครับ
ครับ
อันนี้เป็นเด็กฝึกงานฮะ
อ๋อเด็กฝึกงาน
อ่ะถามต่อ
พี่แล้วพี่ขี่รถรุ่นอะไรอะ
Rebel ห้าร้อยครับผม Honda Rebel
เอาถาม
พี่ทำไมถังสวยจัง
เฮ้ยขอบคุณมากเลยน้อง พอดีพี่ชอบแนวนี้ แบบ paint เองอะไรเงี้ย
พี่ครับแล้วมันเป็นรูปอะไรอะครับ
อันนี้เป็นน่าจะกระดูกสันหลัง ตอนแรกอยากทำซี่โครงแต่แบบเออมันดูเหมือนสันหลังดีอะไรอย่างงี้ บวก
ก็ขอบคุณนะครับอันนี้ก็เขาทำรถเองนะครับมาร่วมงานนะครับมาจอยๆก็ใครก็เป็นรถที่ บางคนเขาไม่ต้องเข้าร้านก็ได้ครับวาดเองอะไรได้นะครับเห็นเขาเปลี่ยนลายมาแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณครับสำหรับไอเดียขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่คันนี้เท่มากเลยเนี่ยเห็นป่ะเขาไปแล้วเนี่ย นี่ไปดูคันนี้ดีกว่าดูคันนี้ดีกว่า
พี่ได้พี่ได้แข่งไหมครับ
ครับผม อ๋อวันนี้ไม่ได้ลงครับ แต่ว่าส่งตัวแทนเด็กคลองครับพี่ เด็กคลองไซเคิลครับผม
นี่รถรถจ้าบมากรถสวยมากเข้ากับ character
ครับขอบคุณครับ ครับ
ชาวฮีฮีฮีเวฟ
อะไรนะพี่
ชาวฮีปี๊บ
ฮิปปี้พี่
อ่าอ่าอ่า
แย่
อันนี้เอาเครื่องอะไรมาทำครับ
เออเป็นเครื่องเลี้ยวกะครับร้อยยี่สิบห้า
คันนี้ถูกใจนะคันนี้สวยครับคันนี้สวย
ครับขอบมากครับพี่
ก็อันนี้ทำเองหรือเป็นดีไซน์หรือว่าเราเอา inspire ไปให้ช่างฮะ
ทำกับรุ่นพี่ครับ เป็นรุ่นพี่เป็นสำนักเอ่ออยู่หนองจอกครับพี่
อืมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขับรถรุ่นเลยครับ
ยามาฮ่า เอส อาร์ ครับ
อันนี้สร้างเองเลยเหรอครับ
ครับผม
พี่ครับเพราะว่าพี่รถรถสวยเพราะว่าลายอ่ะสีมันดูดีแล้วก็แถมสติกเกอร์มันดูสวยครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับก็สนุกสนานนะฮะ มาแก๊งอะไรนะ
เด็กคลองไซเคิลครับ
เด็กคลองไซเคิลเด็กคลองไซเคิลไปติดตามได้ โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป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  ไม่เอาเดี๋ยวค่อยไปถอดตรงนู้นไงถอด
ถอดตรงนี้เลยไม่เพราะเดี๋ยวใส่เพราะเดี๋ยวใส่เสื้อคลุมแล้ว
มงคลแล้วค่อยถอด เฮ้ยเดี๋ยวค่อยถอด
ไม่ถอดไปแล้ว
ไม่ต้องถอดเดี๋ยวไปถอดตรงปล่อยมงคล
เราใส่เสื้อไปก่อนเลยใส่
เป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ย
อ้าวเขาเห็นอยากเป็นนักมวยจังไง
โอ้โหกูไม่อยากเป็นแบบนี้
เฮ้ยเหี้ยมีคาถาด้วยเหรอน้ำอ่ะน้ำอ่ะ
เดี๋ยวไปพ่นตรงนู้น
อ่ามาน้ำมายัง
เฮ้ยเอ้ยจริงต้องถอดเสื้อไปเลยอ่ะ
ไปไปไป
เออเดี๋ยวค่อยถอด
ต้องใส่เสื้อคลุมไปเลย
เออเดี๋ยวค่อยถอดใส่เสื้อคลุมไปใส่ตรงนู้น
เออตกขนาดนี้ก็ถอดเถอะ
เออถอดไปเลยก็เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยถอดเดี๋ยวไปถอดตรงนู้นเดี๋ยวค่อยถอดตรงนู้นเดี๋ยวค่อยถอดตรงนู้น
เฮ้ยไกล ไกลๆนี่ไกลๆไปดิ
เฮ้ยเดี๋ยว
เร็วไอ้สัตว์
ลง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 
พระถังซัมจั๋งกูจะไปเชิญไปเชิญพระไตรปิฎกไล่ไอ้เหี้ย
ลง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 
เอาถอดเสื้อดิพ่อเออ
เฮ้ยมงคลมงคล
เฮ้ยพวงมาลัยร่วงพวงมาลัยร่วง
บวกอ่ะบวกอ่ะ
เน่เน่เดี๋ยวไม่ถอดเดี๋ยวไม่ถอดมงคลแน่เดี๋ยวแน่ เฮ้ยอย่างแม่แม่ต้นต้น
สัตว์ ฝากงานแสงเหนือหน่อยเถอะ
นับถือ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 แสงเหนือมีกิจกรรมมันๆอย่างนี้แน่นอนนะครับแล้วก็
เลื่อมใส
ดนตรีนะมีดนตรี
แล้วเราสองคนสามคนต้องแต่งตัวแบบนี้ไหม
มี ใช่แน่นอนเราจะไปแต่งเรื่องต่อ เลื่อมใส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 
เลื่อมใส อ้าวยังไง
ได้ไงใครสนใจความสนุกแบบนี้ก็ไปเจอได้ครับแสงเหนือ
วันที่
วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ มีอาภพรนครสวรรค์ยิ่งยงยอดบัวงาม
โยบอยดีเจ
ยัวบอยดีเจโจอี้บอยแจ๊สสปุ๊กดิก
แจ๊สปุ๊กนิก
ความมันหรือเปล่า
ช้างลงสี
ช้างลงสีดอยสะเก็ดครับเจอได้ครับ
ดอยสะเก็ด โอเคปิดคลิปเลยเพื่อน
ไป
มา
ฝากอะไรหน่อย
ฝากหมวก
เออ
เอาปิดรายการให้หน่อยดิ บอก bye bye ทุกคน วันนี้ก็เหนื่อยมากแล้ว มืดค่ำไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมต้องกลับบ้านไปนอนก่อน
โอ้ความยาวเกิน ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่แนะนำ
เอาอีกที เอาอีกที ก็วันนี้พาข้าวต้มมาเดินเล่นด้วยนะครับ สนุกสนานมากๆ ก็หวังว่าเราจะเจอกันอีกงานหน้านะครับผม พบกับ SLIDETOUNLOCK ครั้งหน้านะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าครั้งที่เท่าไหร่เหมือนกัน ขอบคุณครับ